เข้ามายังไม่ได้
อะไรอ่ะ
เข้ามา
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันทำน้ำหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วค่อยมา
นี่บ้านฉันหรือเปล่าเนี่ยตามคำนี้
ไม่ใช่ไม่ได้บ้านสิบกี่วันเธอก็ได้ค่าแล้วนะเธอเธอนอนอยู่
สิบสี่วันก็ได้เข้าแล้ว
แล้ว
สิบสี่วันให้ฉันยืนอยู่หน้าบ้านนี่เหรอ
ใช่ใช่ต้องนอนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปหยิบเสื้อผ้าให้เธอ
โอ๊ยเธอแต่ฉันจะเข้าบ้าน
ล้างแก้วล้างแก้วก่อนล้างแก้วก่อนนี่ฉีดตัวด้วยฉีดฉีดนี่นี่มีเชื้อโรค
โอ้ย
รู้รู้ไหมแล้วต้องแล้วก็ต้องต้องนะแล้วก็
อะไรอ่ะ
เข้ามายังไม่ได้ เข้ามา
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันทำน้ำหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วค่อยมา
นี่บ้านฉันหรือเปล่าเนี่ยตามคำนี้
ไม่ใช่ไม่ได้บ้านบ้านเธอแต่
อ๋อเห็นเห็นเห็นแก่ส่วนรวม ใช่ไหมคะ
ห้ามห้ามเข้าไปเพราะเพราะเพราะเราให้คนเขาออกไปก่อนเพราะเดี๋ยวติด
ติดอะไร
เออไม่แล้วฉันจะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
ได้แต่แต่ต้องรอให้คนเขาออกไปข้างนอกก่อนเลยแล้วค่อยแล้วค่อยเข้ามาพอเดี๋ยวติดเชื้อโรคกัน
ไม่ฉันจะเข้ามาคุยกับเธอเนี่ย
เออ
ได้ไหมฉันคุยธุระ
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเธอ เธอยืนอยู่บนไดแล้วเธอค่อยค่อยผ่านแล้วเธอ
เพื่อ
เธอ อยู่อยู่สิบกี่วันเธอก็ได้ค่าแล้วนะเธอเธอนอนอยู่
สิบสี่วันก็ได้เข้าแล้ว
แล้ว
สิบสี่วันให้ฉันยืนอยู่หน้าบ้านนี่เหรอ
ใช่ใช่ต้องนอนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปหยิบเสื้อผ้าให้เธอ
โอ๊ยเธอแต่ฉันจะเข้าบ้าน เอ๊ะ
เธอไม่ต้อง
นี่บ้านใครเนี่ย
ถามพ่อจ๋าไปไหนมาล่ะ
แล้วพ่อจ๋าไปไหนมา ไป
ไม่ได้ไปไหนเดินเดินออกออกประตูหน้าบ้านมา
พูดไปพูดไปห้ามจับห้ามจับ แล้วก็ปิด
เออ
เพิ่งเดินออกเมื่อกี้นี่เองเนี่ย
อย่าอย่าห้ามจับห้ามจับเพราะเพราะเดี๋ยวมัน
มันมีเชื้อโรคออกไปข้างนอกทำไม
ฉันจะเข้าบ้าน
ไม่ต้องเข้าบ้าน ไม่ต้องเข้าบ้าน
ไปเอาสเปรย์มาให้พ่อจ๋า
เพราะ
เอาสเปรย์มาให้พ่อจ๋าแล้ว
แป๊บนึงบอกเพิ่งเข้ามานะบอกเพิ่งเข้ามาอยากให้เห็น ให้นี่คลิปนี้เป็นการแสดงเนาะ
อะไร ฮะ
เราก็แกล้งพูดจาไม่ให้เข้าบ้าน
เออแกล้งแกล้ง
อะไรอ่ะเนี่ยเมื่อกี้ฉีดแล้ว
ไม่ต้องฉีดอีกต้องฉีดทั้งเท้าแล้วก็ทั้งมือ
ทั้งเท้าทั้งมือเลย
อืม
ฉีดไกลๆสิฉีดไกลๆจะฉีดจี้ได้ไงฉีดไกลๆดิ
ฉีดไกลๆได้ นี่นี่นี่
อืมอ่ะ
ฉีดตัวด้วย
อืม
นี่นี่นี่
อืม
นี่นี่นี่
มีสบู่ไหมล่ะ เข้าได้ยังเนี่ย
เข้าได้เลย เข้าได้เลย แล้วก็ไป แล้วก็ไปห้องน้ำไปล้างมือ
ล้างมืออู้ระเบียบมากเลยเนาะ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ฉีดทำไมเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่ต้องล้างมือต่อเชื้อโรคแล้วก็ แล้วก็นอนพักแล้วก็
อืม
ล้างมือแล้วก็ใช้สบู่ด้วย
A few minutes later.
ทำอะไรอะแกล้งพ่อจ๋าเหรอเนี่ย
อ้าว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 คืออะไรของเธอ เธอจะล็อกฉันเหรอ
ใช่
เออ
คืนนี้เธอนอนข้างล่างนะเพราะเดี๋ยวเธอไปติดเชื้อโรคที่ห้อง
เออนอนข้างล่างนะวันเนี้ย
อ้าว
นอนข้างล่างแล้วก็นอนข้างล่างนอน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 
ให้ฉันนอนคืนนอนนี่เหรอ
ใช่ใช่นอนนอนแบบนอนนอนให้สบายนอนให้สบาย
โอ้ย ก็ฉันไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้อยู่บ้านทั้งวันเนี่ยเพียงแค่เดินออกไปนอกออกไปหน้าบ้านก้าวเดียวเนี่ย
เธอเธอเล่าเล่าเลยเล่าเลยฉันฉันอยากให้เธอเล่าแล้วแล้วเธอไม่ได้ออก เธอต้องนอนนี่นะ
อ๋อจะเล่าเรียกไทำลายใช่ไหม
เออเล่าไทำลายว่าไปไหนบ้าง
เธอ เธอต้องนอนอยู่นี่นะ ต้องนอนอยู่ข้างล่าง
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยตอนที่ฉันเนี่ยเดินก้าวออกพ้นประตูพอเปิดประตูปั๊บฉันก็ดูว่า เออฝนจะตกไหมแล้วฉันจะกลับเข้ามาเนี่ยเธอก็ปิดเลยฉันไม่ได้ออกนอกบ้านน่ะนี่ทำเพื่ออะไรเยาะเย้ยคืออะไรเอาเอาสาธุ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 เออ
ว้ายแกล้งเขาหนักเกินไปอ่ะดูดิกรรมอ่ะ
อ๋อนี่นี่ทั้งหมดนี่คือเธอวางแผนแกล้งฉันเหรอ
ไม่ได้วางแผนไม่ได้วางแผนไม่ได้วางแผนคลิปนี้เป็นการแสดงเนาะเราก็แกล้งพูดจาไม่ให้เข้าบ้านแค่แค่มาพักก่อนไป
อะไร
อยู่นี่แหละ ไม่ต้องไม่ต้องไปห้องนู้น
อืม
อยู่นี่แหละ
แกล้งอะไรของเธออะ
ให้อยู่ห้องนี้ด้วยไม่ให้ไปไหนอีก เออ
ต้องอยู่ห้องนี้นะ ไปห้องนู้นไม่ได้นะ
เออ
ดูหนังไป ใส่แมสด้วย